สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะเราจะพามารีวิวกล่องใส่ปืน <laughs> ปืนเราทำรีวิวมาหลายวันแล้วเหนื่อยมาก <laughs> เยอะมากนะครับปืนเข้ามาเพียบนะตอนนี้ก็ วันนี้ ผมเอา กล่องนะครับแบรนด์ PLASMA เข้ามานะครับ อันนี้เป็นกล่องปืนสั้นนะจ๊ะ แบรนด์อื่นๆเราขายกันราคาเริ่มต้นมันจะอยู่ที่850 950 1,000 1,200ใช่ไหมครับ แต่วันนี้อย่างกล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ สวยนะ งานดีด้วยกล่องปืนสั้นเริ่มต้น วันนี้นะครับวันนี้นะ650อ่ะภายในมีสีนะครับอันนี้เขาเรียกสีเทาเนาะ สีแทนหรือสีทราย BK Black แล้วก็ Green หรือสีเขียวนะครับ เอาเริ่มที่ปืนกล่องปืนสั้นก่อนกล่องปืนสั้น เป็นแบบนี้นะครับคือกล่องด้านหลังเขาจะมีสันด้านหน้าเขาจะมีร่อง นะฮะ มันสมมุติว่าเรามีปืนหลายๆกระบอกเราเอาวางบางทีเราเอาวางแล้วกลัวมันเลื่อนตกหรือไหลตกใช่ไหมครับกล่องตัวนี้มันจะมีบล็อกของเขาอยู่ผมว่าเขาออกแบบเขาคิดมาแล้วแหละอย่างเงี้ยวางปุ๊บมันจะเข้าร่องพอดีเลยนะครับ ถ้าเรามีปืนที่บ้านหลายกระบอกก็ นี่ เอาวางมันก็จะเข้าบล็อกกันแบบนี้ เห็นไหม เลื่อนมันก็ไม่ เข้าบล็อกเลยเลื่อนมันก็จะไม่ตกง่ายแล้วก็เอามาเข้าบล็อกกับปืนยาวกล่องปืนยาวได้ด้วยเห็นไหมนี่ กล่องปืนยาวเห็นไหมครับมีร่องมีขีดเป็นร่องบล็อกเดียวกันนะ ถ้าเกิดเราเอาวางบน ร่องของกล่องปืนยาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างในข้างในสวยมาก นี่ข้างในมีโฟมรังไข่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโฟมตะข่ายด้วยเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับนะข้างในประมาณนี้ เป็นโฟมตะข่ายด้วยนะครับนี่ ถ้าใครมีปืนสั้นนะครับเราเอาปืนสั้นมาวางแล้วก็หนีบกล่องไว้ใช่ไหมหนีบกล่องไว้สักคืน2คืนเราจะเห็นเป็นร่องของปืนสั้นใช่ไหมเป็นร่องของปืนสั้น อันนี้ก๊อก34ลำกล้อง5นิ้วนะ อันนี้ตัวยาวสุดนะครับ สามารถใส่ปืนได้ถึง2กระบอกเลยนะ2กระบอกเลยนะ2กระบอกเลยนะอย่างนี้ นี่นะครับกล่องกว้างหนาสบายนะครับใบละ650 บาทนะครับไม่แพงเลยนะกล่องนี้นะ ใบละใส่ได้2กล่องนะ ใส่ได้2กระบอกใส่ได้2กระบอก กล่องไหนก็ใส่ได้2กระบอก แล้ว เกรดแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นงานของค่ายอื่นเนาะของเราจะเริ่มต้นที่850แต่วันนี้เนี่ยตัวนี้ถูกสุดละที่เราเอาเข้ามาก็คือ650 บาท แล้วงานดีนะครับงานดี งานดีหน้าหนาใหญ่ดีอ่ะมาดูข้างในว่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าอุ้ยเกือบตก เรามาดู <laughs> ตกใจหมดนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเขา ยาวเท่าไหร่มาวัดกัน เริ่มที่ปืนสั้นก่อนเลยนะครับ เส้นเราวัดที่โฟมเนาะ28 เซน28 เซนนะแล้วก็ ยาวนะลึกสูงอ่ะสูง18 เซน28 คูณ 18นะครับ ความลึก ความลึกสมมุตินะไม่ต้องสมมุติวัดเลยแหละ เดี๋ยวเราจิ้มอย่างนี้ ประมาณ4เซนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะลึกกว่านิดนึง ฝั่ง4 4ก็ ถ้าคูณกันก็เป็น8เซนเนาะ ความลึกข้างใน นะครับ เราวัดจากสันข้างในนี้ก็ได้ ใช่ไหมช่างเต๋า8เซนไหม ประมาณ7เซนครึ่งครับหรือประมาณ8เซนอ๋อถ้ารวมสันประมาณ8เซนนะครับความลึกนะครับแล้วก็ ใส่ปืนได้2กระบอก มี4สี นะครับ4สีเช่นเดียวกันกับ นะครับเช่นเดียวกันกับปืนกล่องปืนยาวกล่องปืนยาวช่างเต๋าทางนู้น1เมตรนะครับเดี๋ยวให้ช่างเต๋าพาน้องๆไปดู1เมตรนะครับน้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ1เมตรวันนี้เรามี1เมตรกับ เมตร20มี4สีเช่นเดียวกันครับสีก็ตามนี้เลยเห็นไหม สีทราย นะครับสีแทนเนาะ สีแทนสี OD Green หรือเขียวนะครับแล้วก็ สีดำ ดำทรายเขียว ก็มีสีตามนี้ เก็บไปก่อนละ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะมี Solid Case ขายที่ร้านใช่ไหมครับ Solid Case ก็จะเป็นตัวที่เราขายกันมาโอ้โห10 กว่าปีแล้วแต่ทุกวันนี้ก็ยังขายดีอยู่นะครับ แต่วันนี้เราไปเสาะแสวงหาแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็งานสวย นะครับงานสวยเหมือนกันกับกล่องปืนสั้นนะครับด้านหลัง มีร่องให้นะเป็นบล็อกร่องแล้วเวลาเราเอาวางหลายๆกระบอกแล้วก็วางทับกันอย่างนี้เห็นไหมครับ ร่องมันก็จะอยู่เห็นไหมฮะร่องมันก็จะอยู่ทับกันเลย นี่หลายๆกระบอก นี่นะครับเนี่ย หลายๆกระบอกก็เป็นอย่างนี้ นี่ แบบนี้ ขยับให้ลงร่อง จุดเด้นี่ลงร่องละ ใบละ 1,800 บาท ราคาน่าสนใจไหม ใบละ 1,800 บาทนะครับ อย่างหนา ความยาวนะครับเขาบอก1เมตร อันนี้ผมใส่ปืนไว้ข้างในแล้วนะวิธีการเปิดถ้าเป็นปืนยาวนะจำง่ายๆนะฮะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับนี่เปิดกับ เปิดสองฝั่งนะอันนี้ปิด อันนี้ปิดนะครับเลื่อนอย่างนี้ปิดถ้าเราจะเปิดเราเลื่อนเข้าหากัน จำไว้เลยว่าเราเลื่อนเข้าหากันอย่างนี้ เลื่อนเข้าหากันเลื่อนเข้าหากันนะครับ มันจะเปิดแป๊บหนึ่งฮะช่างเต๋า และมันมีนี่ฮะมันมีรูให้ห้อยสายยูหรือกุญแจ นะครับมี4จุดนะ1 2 3 4หัวท้ายนะครับสามารถใส่กุญแจล็อกได้ ปืนสั้นก็มีเช่นเดียวกันนะฮะลืมบอก อ่ะนี่ภายใน ข้างในเป็น โฟมรังไข่นะครับ นี่โฟมรังไข่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโฟมตะข่าย เห็นไหมโฟมตะข่ายเหมือนกับปืนสั้นเลยนะครับ เราสามารถ หนีบปืนไว้สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ ถ้าเราอยากให้ปืนวางลงไปในบล็อกเราก็ดึงลูกเต๋าดึงตะข่ายนี้ออกได้ แล้วปืนก็จะวางอยู่ในซ็อกเก็ตหรือบล็อก เราสามารถเลื่อนหรือแต่งบล็อกได้ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นวินเชสเตอร์นะครับ38คานเบี่ยง อันนี้ ตัวนี้นะ เป็นแบบคัดปอกตัวปืน มีรีวิวในช่อง YouTube แล้วนะลองไปหาดูได้ อันนี้คุณลูกค้า เอามา ให้เราเช็คนะ ก็เลยยืมมารีวิวก่อนนะครับ เจ้าของปืนน่าจะเห็นรีวิวนี้นะครับ ร้านกะเพราแชมป์โลกนะครับ ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ ร้านกะเพราแชมป์โลกลำปาง ร้านดังนะฮะร้านอาหารร้านดังจังหวัดลำปางนะครับ เขา แข่งขันกะเพราแล้วได้แชมป์โลกมา ก็ ชื่อร้านว่าร้านกะเพราแชมป์โลกใครมาลำปางมาเที่ยวทานอาหารร้านพี่เขาได้นะครับ อันนี้ยืมปืนเข้ามารีวิว ไม้แท้นะ เท่าไหร่นะช่างเท่วินเชสเตอร์38นี้8,800เหลืออยู่สัก2ตัวมั้งปืนใหม่ โอเคนะครับ ความยาว ตัวปืนความยาวตัวกล่อง นี่ครับ1เมตร นะครับ1เมตร99เซนอย่างนี้ดีกว่า99เซน1เมตรนั่นแหละนะครับ ไซส์1เมตรนะปืนตัวนี้มันอยู่ที่94นะครับก็เลยลงกล่องได้สบายๆเลย นะงานดีนะ1,000 กว่าบาทกล่อง1,800นะครับผมไม่เคยเจอกล่องที่ถูกแบบนี้นะแล้วงานดีด้วยเป็นพลาสติกอย่างหนา อันนี้สีดำนะ สีเขียว ข้างในแบบ ไม่มีอะไรเลยนะก็จะเป็นนี้เอารูดเข้าหากัน สีเขียวนะครับ ก็สีเทา สีเทาที่ใส่ปืนไว้นะครับรูดเข้าหากัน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 แบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้1เมตรใส่ M16A1 นะครับ M16A1 โค AR15 นะ M16A1 M16A1 แม็กซันด้วยนะงานจากค่าย Double Bell งานโคตรดีลงกล่องตัวนี้ได้เป๊ะนะครับ A1 หูหิ้วติดกับ rear cover บนนะติดกับ upper บนนะครับ ข้างในมีรางแก๊สด้วยเห็นไหมมีท่อแก๊สให้ด้วยนะครับ ราคาปืนตัวนี้ 6,500 นะครับ แต่ว่าเรา ช่วงนี้เราลดเหลือ 6,200 ตัวปืนนะครับ body เหล็กนะ body โลหะ body โลหะไม่ใช่ body เหล็ก อ่ะอันนี้สีเทานะครับมาดูสีทรายบ้างนี่ใส่ปืนไว้ให้ดูเลยว่ามันใส่ได้หลายรุ่น อันนี้ 6 MCX นะครับใส่กล่องแบตแล้วนะ ก็สามารถปิดพับได้นะฮะ เพราะว่าความลึกกล่องเขามีอยู่ ความลึกกล่องอันนี้มันจะค่อนข้างหนาเนาะ อ๋อ นี่ ความลึกกล่อง ผมคาดว่าน่าจะลึกเท่าๆกันนะครับ10ประมาณ12เซนติเมตรนะครับ ความลึกข้างในนะ12เซนติเมตร ก็ได้อยู่ได้อยู่ รูดเข้าหากันรูดเข้าหากันแล้วพับอย่างนี้ อันนี้คือ 6MCX นะครับ เนี่ย อันนี้เราใส่หนีบไว้เห็นไหมเราจะเห็นเป็นตะข่ายลูกเต๋าเราสามารถ อันนี้ถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะคืนรูปขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราพับไว้เราจะเห็นรอยปืน แล้วเราก็สามารถดึงลูกเต๋านี้ออกได้ แล้วก็เอาปืนวางลงไปในบล็อกได้นะครับ 6MCX ตัวนี้ราคาปืน 8,000 บาท ของมีไม่เยอะละใกล้หมดละ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นคานเวียงนะครับ 1,800 บาทนะครับ อ่ะ มาดูตัวเมตร20นี่คือยาวสุดละ ไม่มียาวกว่านี้ละ เมตร20มีสีทรายนะครับ สีเทา สีเขียว เช่นเดียวกันนะครับ สีดำจะอยู่ตรงนี้ กล่องสีดำจะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ เมตร20สิ่งที่เห็น เมตร20ใส่ไรผมไม่เคยมีกล่องไรเฟิลไซส์นี้ด้วยนะ เพื่อนๆดูราคานะ ตัวนี้นะ ราคา 2,000 บาท ราคา 2,000 บาท กล่องโฟมพลาสติกหนาๆ ใส่ 22 ใส่ปืน 22 CZ ได้สบายๆเลยปืนจริงนะครับ CZ 455 45 454 จากัวอะไรพวกนี้ใส่ได้สบายๆเลย 2,000 บาท กล่องใบหนึ่ง แล้วก็มีตัวล็อกเหมือนกันนะ มีตัวล็อกสี่ด้าน ตัวนี้จะมีตัวล็อกสองที่ครับสองที่สองที่ขออภัย มีตัวล็อกตรงนี้ตรงหูนี้นะครับสองที่ เวลาใส่ล็อกก็ อ๋อ เราต้องเลื่อนให้ตรงนะครับ มันถึงจะปิดได้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นี่ครับ เมตร20นี่ หน้าอกพอดีนะครับ เมตร20มีหูหิ้ว แล้วก็ใส่ ล็อกได้ ใส่ล็อกใส่ยูได้2จุดนะครับ ใบละ 2,000 บาท เวลาเปิดรูดเข้าหากันรูดเข้าหากัน รูดเข้าหากันรูดเข้าหากันนะครับ แล้วก็เปิดปุ๊บอย่างนี้ อันนี้ใส่ตัว VSR 10นะครับ ปืนตัวนี้ 5,900 นะครับ พร้อมขาซ้ายพร้อมกล้องเลยนะ คา98นะคา98ใส่ได้นะ คา98ชักยิงของเรา double barrel คัดปอกนะตัวนี้นะ เท่าไหร่เท่คา98เท่าไหร่ครับ คัดปอก ฮะ 6,500ไม้แท้ด้วยนะ มีของอยู่นะครับ ช่างเต๋ามาครั้งนี้ เซอร์ไพรส์ไหมในกล่องนี้ใส่อะไรอยู่อยากรู้ อ่ะเปิด รูดเข้าหากันนะครับใบละ 2,000 นะครับ ว้าวนี่ VSR 10นะครับ ไรเฟิล ไม้แท้ๆ VSR 10 202ตัวนี้นะครับไม้แท้ 7,000 บาทตัวนี้นะ เราจะใส่แบบอุปกรณ์ครบเหมือนตัวสีดำก็ได้หรือจะแยกเป็นบล็อกอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น ใบละ 2,000 บาทสีทรายนะครับแล้วก็มีสีเทาด้วยนะครับ สีเทา ใส่สีเทาใส่อะไรอยู่ ว้าใส่ SR 25ครับ SR 25ตัวนี้เป็น body 7.62 นะครับ SR 25นี่สวยๆนะครับ ENC 901เนี่ยเราเพิ่งรีวิวไปไม่กี่วันที่แล้วนะครับขายดีอยู่นะตัวนี้นะของเหลือไม่เยอะแล้วสีทรายแบบสีทรายสวยๆนะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบปืนก็ทักได้แต่วันนี้จริงๆขายกล่องแต่เอาปืนหลายๆรุ่น ที่เป็นตัวใหญ่ๆมาใส่ให้ดูนะครับตัวปืน 9,200 บาทนะครับตัวนี้ สีเขียว ตัวสุดท้ายใส่อะไรไว้ไหมสีเขียวไม่ได้ใส่อะไรไว้นะครับเบาๆอย่างนี้ไม่ได้ใส่อะไร นี่โอเคใครอยากรู้ว่าปืนเรามีอะไรบ้างที่ร้านนะครับทักไลน์ ID ครับเพื่อนครับ ID Line @m4bbgunshop นะครับ ID Line @m เลข4 bbgun กัน shop shop นะครับก็วันนี้ก็มารีวิวกล่อง แล้วก็สั่งสินค้ามาเยอะพอสมควร นอกจากกล่องแล้ว ที่มันเป็นอันนี้1เมตรใช่ไหมครับ อันนี้1เมตร20นะมา ลืมวัดให้ดูข้างในความลึกก็น่าจะเท่าๆกันนะครับประมาณ14เซน1เมตรเนี่ย1เมตร20เซนพอดี1เมตร20เซนนะครับ ความลึกลืมวัด ความลึก30เซนนะฮะ ความลึก30เซนความยาว1เมตร20ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เอามานี่กัน เราวัดตรงนี้กัน อันนี้เมื่อกี้1เมตรเนาะ1เมตรนะครับ ความลึก เท่ากันนะครับน่าจะเท่ากัน เอ้ยความลึก32นี่ความลึก32นะครับ32นะ32ความลึก30ความลึก30ถ้า1เมตรความไม่ใช่ความลึกดิขอไป กว้างความกว้าง32นะครับความยาว1เมตรตัวนี้ความยาวเมตร20ความกว้าง30นะครับความลึกก็ประมาณ14เซน นะครับแล้วก็ตัวนี้จะแยกออกไปเลย อันนี้ จะความยาว1เมตรแต่ มีหูหิ้วแบบนี้นะ หิ้วทางตั้งกับหิ้วทางนอน นะครับตัวนี้จะแพงกว่านิดนึงเพราะ มีล้อ นะครับ นักกีฬาก็สามารถ เท่ๆชิลๆนะฮะ เดินขึ้นสนามบินนะครับ ไปที่ห้องโหลดปืนแล้วก็เอาไปตรวจอาวุธปืนก่อนแล้วค่อยโหลดนะครับก็ใส่เป็นเคสแบบนี้ได้เลยนะมีล้อลาก มีสีเหมือนกันนะครับมีสีดำสีทรายสีเขียวสีเทาตัวนี้นะ ด้านหลังก็มีร่องให้เหมือนกัน สามารถเอาร่องตัวนี้ มาวางคือ ถ้าเป็นแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันวางด้วยกันได้หมด นะครับอย่างนี้นะ แบรนด์เดียวกันเนี่ย1 เมตรเนี่ยวางด้วยกันได้หมด แล้วก็ตัวนี้พิเศษกว่าคือ ตัว1 เมตรตัวนี้มันเป็นรูดใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็น กิฟล็อกครับแล้วมีล็อก1ตัวที่1นะ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะครับตัวนี้นะ แล้วเปิดมาข้างใน นี่นะครับ ตัวนี้นะ โฟมเป็นรังไข่เหมือนกันตัวนี้เป็น ENC 646นี่อันนี้คุณลูกค้าสั่งแต่งมาแล้วนะครับ จัดเต็มกระบอกนี้แต่งแบบนี้ตก 20,000 กว่าบาทนี้ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นมีล้อดำทรายเขียวรุ่นมีล้อจะอยู่ที่96นะครับ ไม่ถึง1 เมตรจะ96 เซนแล้วก็ ความลึก30ความกว้าง30ความยาว96นะครับ ความลึกเหมือนจะลึกกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะครับ ความลึกโดยประมาณนะครับ16 เซนนะครับ16 เซน ความลึกนะครับภายใน อันนี้มีไซส์เดียวนะครับไม่มีไซส์เมตร20นะครับมีไซส์เนี่ยแหละ1 เมตรหรือ98เนี่ยนะครับแล้วก็มีล้อมี3สีนะครับมีดำทรายเขียวเหมือนกัน หมดละ ราคา ตัวนี้ 2,900 นะครับมีล้อ ถ้าตัวไม่มีล้อ1 เมตร 1,800 ถ้าเมตร20 2,000 แต่ถ้าเกิดมีล้อและตัวหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับอัปเกรดมาหนาขึ้นกว่าเดิมมีล้อลาก จะ 2,900 นะครับ 2,900 และ เรามีไซส์ใหญ่ เป็น hard case นะตัวนี้จะ เป็นแบรนด์นี้ นะครับเป็นแบรนด์นี้ นี่ Staff Case แบรนด์ซีรีวันนะครับ แบรนด์ซีรีวันนะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบ ล็อกแบบนี้ครับ วันนี้เรารวมกล่องเคสที่เรามีทั้งหมดในร้านนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ เหมือนกันตัวนี้จะเป็นใบใหญ่เลย ครับใบใหญ่ ตัวนี้คือตัวที่ เราขายกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะขายอยู่ประจำก่อนหน้านั้นเรามีตัวนี้ ที่ยาวสุดของเรานะ มีล้อนะครับมีล้อลากนะ แล้วก็ มีตัวล็อกอยู่4จุด นะมี หูหิ้วแบบทางตั้งกับแบบทางนอนแบบนี้นะครับ ใบนี้จะ 3,800 อันนี้ 2,900 ใช่ไหม ตัวนี้ 2,900 นะ แต่ถ้าตัวนี้ 3,800 นะครับ 3,800 บอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวที่เราขายก่อนหน้านั้น ก่อนที่เราจะเอาแบรนด์พลาสมาครับ เหมือนกันข้างในเป็นโฟมเหมือนกันนะครับโฟมเหมือนกันแล้วนี้เป็นโฟมลูกเต๋าเหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่ AK ไว้ AK 006 รุ่นใหม่ของ Double Bell นะครับ ภายในตัวนี้นะ ภายใน 103เซนติเมตรนะครับ1เมตรอะ1เมตรกับ3เซน1เมตรอ่ะตีไป1เมตร แล้วก็ความยาวนะประมาณ34เซนติเมตร35เซนอ่ะนะครับ ความลึกก็เหมือนจะลึกกว่า ความลึกก็20นะครับ ประมาณ20อันนี้แบรนด์นี้3,800นะแบรนด์นี้3,800นะครับแยกยี่ห้อกันนะครับแยกยี่ห้อกันแล้วก็เรามี Solid Case นะครับ Solid Case ทางนี้ครับน้องเต๋าอันนี้คือเราขายมานานมากแล้วนะครับ นานมากแล้วเราจะเป็นแบรนด์นี้นะ Solid Case ตัวล็อกอยู่4จุด ใครที่เล่น BB กันมา10กว่าปีเกือบ20ปีที่ผ่านมาก็แบรนด์นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า Solid Case เนี่ย กระบอกนี้แต่งแล้วกระบอกนี้ใครดูรีวิวตัว ENC 603 ที่แต่งจัดเต็มมานะครับผมทำรีวิวไปวันนั้นอันนี้เป็นกระบอกที่2แล้วนะครับ Copy จากตัวนั้นมาเลยนะครับคุณลูกค้าเอาเหมือนกันเป๊ะ ส่งเซตราคาให้ชมไม่ลูกค้าไม่ถามอะไรมากคือเอาแบบนี้เลยพี่จัดไปครับช่างเต๋ารังสรรค์ผลงานขึ้นมาอีกหนึ่งกระบอกทำเหมือนกันเป๊ะเลย กระบอกนี้พรุ่งนี้มีส่งให้ลูกค้านะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ จัดเต็มใส่แม็กก็ใส่กล่องได้ ตัวนี้ Solid Case มันจะอยู่ที่ 84 นะครับนี่เห็นไหม84เซนติเมตรแล้วก็ความลึกกับความยาวนะความยาว30นะครับ30นะข้างในนะครับ30 84 30ความลึกนี่มันลึกกว่าอยู่แล้วเนาะความลึกมันอยู่ประมาณ16เซนนะครับตัวนี้นะแล้วมีแค่2สีนะมีแค่2สี Solid Case ใบละ 2,800 นะครับ 2,800 รวมส่งนะฮะถ้าซื้อแต่มาซื้อหน้าร้านเนี่ย 2,500 นะครับ 2,800 รวมส่งเพราะค่าส่งกล่องนึงก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้สีดำกับสีทรายมี2แบบนะอันนี้หมดละกล่องที่ร้านเราตอนนี้มีหมดละปืนยาวมีแค่นี้นะครับปืนยาวมีแค่นี้ถามว่าถ้าแต่งจัดเต็มแบบนี้แต่งจัดเต็มแบบนี้ยืมก่อนนะลองเอาแม็กออกยังไม่ต้องก็ได้ใส่อันนี้ได้ไหมใส่1เมตรนี้ได้ไหม ความยาวแม็กไม่ได้ต้องเอาแม็กออกเนาะ ต้องประมาณนี้ใส่ได้ครับ ใส่ได้สบายๆเลยใส่ได้สบายๆเลย นี่แบบนี้นะครับ จะเป็นอันนี้ก็ได้ เห็นไหมนี่แบรนด์ใหม่ ผมว่ามันถ้าเป็นของพลาสมาตัวเนี้ยผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีร่องตัวนี้แหละไฮไลท์มันอยู่ที่ร่องเนี้ยเราเอาร่องเนี่ยมาวางทับทับทับกันสมมติว่าเราวางที่บ้านใช่ไหมมันก็จะไม่ไหลไปไหนมันก็จะตั้งขึ้นมาเป็นบล็อกเดียวกันอย่างตัวเนี้ยวางลงไปก็อยู่ในบล็อกเดียวกัน ถือว่าออกแบบมาดีนะครับ ตัวนี้ 27,700 นะช่างเต๋าเนาะจัดเต็มไป ช่างเต๋าทำอีกแล้วครับกระบอกนี้ แล้วปืนตัวนี้นะเหลืออีก2ตัวนะที่รอแต่งขายนะครับ ปืนเหลืออีก2ตัวนะ โอเค จบแล้วกล่องปืนสั้นกลับไปที่กล่องปืนสั้น650 บาท นะครับ650 บาทงานค่อนข้างดี ถูกสุดละกล่องปืนสั้นนะ ช่างเต๋าชอบสีอะไรครับ
สีเทา
สีเทานี่ใช่ไหม ดูสว่างดีเหมือนกันเนาะ650 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดชอบ ก็ แคปหน้าจอแล้วทักไลน์เราได้นะ ID ไลน์เป็น @m4bbgunshop สนใจสินค้า แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้นครับ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับเราได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้เป็นรีวิวของเคสกล่องนะครับแล้วก็ วันพรุ่งนี้จะทยอยทำรีวิวปืน อาร์คุลัสนะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะฮะอาร์คุลัสงานดีงานเยี่ยมตั้งแต่ทำรีวิวไปก็ ราคา 6,000 กว่าบาทแต่ได้บอร์ดด้วยเพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูคลิปนะฮะฝากด้วยฮะอาร์คุลัสวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ